ครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่นะฮะอ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำ
ผม แล้วไหนลูก ไหนลูก
ฮะ
นี่ไง
ลูกลูกเขาอย่างนี้พี่ก็ไม่เอา
เท่าไหร่นะลูกเท่าไหร่
ลูกค้ามาซื้อของนะมาซื้อต้นไม้ถึงหน้าบ้านในวันนี้นะฮะมาเหมาเลยนะฮะ
ลูกหนูขายสองร้อยห้าสิบ สองร้อยกับสองอ่ะสอง
กี่ต้น
เอาต้นไหนมั่ง
อ่า
นั่นแหละหนึ่งสอง
เอาเลือกไปสองต้นนะลูกต้นไหนก็ได้
อ๋อ
น้องสองต้นอ่ะ
อ๋อสองต้นเลยเหรอ
ต้องสองต้นนะมีมีคนเอาหรือเปล่า
เธอแล้วที่เธอ
เอามา
เธอ
สองร้อยสองร้อยสี่เอ่อต้นละสองร้อยเด้อ
เหรอ ที่ว่าส่งทางเฟซอ่ะที่เขาสั่งมา
แยกไปแล้วเอ่อ
แยกหมดใช่ไหม
อันนี้อะไร
นี่อะไร
ไม่ใช่ว่าส่งไม่มีส่งเขาก็โอนตังค์หมดนะเธอเธอ
อันนี้
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ลองดู
อันนี้ก็ซื้อแล้ว
นี่อะไร
ไอ้นี่นั่นป่ะไอ้สุพรรณอะไรป่ะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็ซื้อแล้ว อันนี้จุนพล
อันนี้ไม่ขาย
ถ้าจุนพลพี่เอาวะล่ะถ้าหนูปล่อยแปดร้อย
เท่าไหร่
จริงพี่
อันยังไม่เอา
มันแพงจริงไม่ได้พูดเล่นหนูก็มาได้มานะ
ถือก่อนของเรา
สองร้อยเอาไว้ทางนู้นรวมกันบนโต๊ะก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยบวกกันทีเดียว
นั่งตรงนี้
พี่คมช่วยบวกมันก็ได้นะ
โอเค
ตรงนี้หมดแล้วไปข้างหน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้านถูกแล้ว
อ่ะฝนก็ตกครับทุกคน
กี่ต้น
อันนี้อีเหลาชมพูนะแต่ว่าหนูไม่ขาย
นี่ฮะที่ลูกค้าซื้อในวันนี้นะฮะ
มีหนาวชมพูด้วยเหรอ
โอ้ยหมาชมพูก็ต้นใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนไหนหน้าตาไหน
ต้น นั่นไงพี่อย่างพระเอก ที่มีไอ้
นู่นน่ะเหรอ
เสาแป๊บเนี่ย
อ๋อ
สวยปะล่ะ
ไม่สวย
โอ้พี่ไม่สวย
ไหน
นี่
สวยนะ
ไม่เหรอ
สวยของดีนะพี่ไม่รู้
ไม่เหรอ
เอาแล้วเอามาต้นตรงต้นไหน
ว่าเอาบัวขาย
ไม่มี
โอ้มันต้องมีอันนี้
เดี๋ยวไว้
ได้ไง
เดี๋ยวไว้หนูแยกก่อนหนูจะแยกขายต้นละร้อยเอามา
ให้อ่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องแยกช่วยแยกให้
ไม่ ไม่พี่ ไม่เอาหนูยังไม่
อันเนี้ยสองร้อยมีสองต้น
โอ้ยไม่ยังไม่ขายพี่
ก็ขายต้นละร้อยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยังไม่
เอานับต้นมา
ยังไม่ยังไม่ขายพี่
ทำไมอ่ะไม่ต้องแยกเสียกระถาง
ไปต่อ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปแยกให้
ยังยังเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นั่นนายว่าแล้ว ถอนมาเลยตอนนี้ต้นหนึ่ง
ก็
มันมีต้นเดียว
ก็ถอนดอก
เอาไปไม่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 ไปขายเราจะเอาไว้โชว์เอาไว้นะ
ถูกไหม
ได้ไหมแอบขุดต้นหนึ่ง
บ่ได้
ได้นะ
บ่ขายพี่บ่ขาย
ขายไหมอ่ะต้นเดียวแบ่งมา แล้วไหนก็จะขายไม่ใช่เหรอ
อันนี้รวมอันนี้สองอันนี้สี่ร้อยนะ
ขุดเลยนะขายต้นใช่ไหม
โอ้ยพี่จะเอาจริงๆเหรอนะ
เอาจริงดิ
มันมันพี่มันถอนรู้ว่ามันมัน
เอาต้นต้นเล็ก ถอนยากเหรอ
มันถอนยากนะ
ไม่ยากเนี่ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาขาด
เนี่ยเห็นหัวแล้วเนี่ย
หัวขาดเลยนะถ้าหัวขาดพี่ก็เอานะ
เดี๋ยวคิดตังค์นะ
เนี่ย
ขาดเขาคิดตังค์นะ
เนี่ยได้
ขาดมันก็คิดตังค์นะ
อืม
ค่อยค่อยเคลียร์ไปทีทีละอย่างดีไหมมันเยอะแล้วเนี่ย
บอบอไปเคลียร์ไปเลย
หรือว่ายังไง
มันไม่แพงพวกเนี้ย
ฮะ
พวกนี้หนู
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ว่าพี่อันนี้หนูคิดพี่เท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยไง
โอ้ยตายแล้ว
อะไรนะ
คิดนะ
อะไรชมพูอะไรอะไรทองนะ
พี่หนูขอเพิ่มอีกร้อยหนึ่งได้ไหมเนี่ยมันมันเยอะมากหนูว่าหนูนึกว่าเป็นกอนั้นอ่ะ
อืม ห้าสิบบาทอ่ะสองร้อยห้าสิบ
สามร้อยนะพี่นะสงสารหนูเถอะหนูควรจะปลูกได้เท่านี้กว่าจะเป็นกอ
อ่ะอ่ะมา
สามร้อยเด้อ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อกวักโพทอง กวักโพทอง
นี่ไงมันยากตรงไหนล่ะ
เออ
ใส่ตรงนี้นะ
ค่ะขี่คอให้ดีจังอันนี้ เอ่อ ช้างเผือก
เผือก ช้างเผือก
อุ้ย
ที่
เขียนเขียนกระดาษ
ตกใจเลยเราอ่ะ
ไออันนี้นะกด
ใจเราแหละ
ยังจะเขียนกระดาษอีก
ตัวนี้เพราะมันเหมือนกัน
โอ้โห
อะไรนะ
โอ้ยอันนี้อันเดียวกันนะ
อะไร
ช้างเผือกใบบัว
อ๋อช้างเผือกใบบัว
อืม
สองร้อยคูณสอง
ช้างเผือก
อันนี้
อันนี้
ลูกค้ามาเมานะฮะ
เอ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อชมพู ผีเสื้ออะไรไม่รู้ผีเสื้อนี่แหละ
อืมผีเสื้อชมพู อันนี้
อีเหนา
เหนา
นายบอกว่าพี่สั่งมาแล้วไง
มันน่ะลืมชื่อเห็นไหมล่ะมันมันรู้ที่บ้านมีแต่นึกชื่อไม่ออก
อีเหนา
เพราะที่บ้านมีเยอะมีหลายพันมาก เขียนป้ายไว้หมดพอลูกค้าถามมันมันบล็อกสมองมันบล็อกไปแล้ว
ลูกไม้ป่าบ้านบัง พี่รู้จักใครบ้านหนูขาย
เนี่ยเขาอยู่ในหมู่บ้านเนี้ยบ้านอยู่ในหมู่บ้านเนี้ย เขาเป็นญาติกันอยู่
แม่เขาไม่เหรอแม่เขาอยู่ซอยนู้นเนี่ยเหรอซอยไหนไม่รู้
ชื่อชื่อแป๊ดอ่ะชื่อป้าแป๊ดอ่ะ
อะไรหล่น
ลูกเขาที่ชื่อต้นนี่ทำงานอยู่โรงพยาบาล ทำไอโรงพยาบาลสับโคกอ่ะ รู้จักไหม
อันนี้อันนี้แยกนะสามร้อยนี่ แยกชิ้นสองร้อย อ่ะ แค่นี้แหละ
แล้วต้นที่ขุดออกมาคิดยัง
ตัวที่ขุดยังไม่คิดเลย เรายังไม่ได้คิดเงินพี่เขาเกิดของเขาเอง
โอ้โห
อ้าวทิ้งกระดาษเลย
ไออีเหนาดาอีเหนาเหนาชมพู
อันนี้คืออะไร ไม่ อันนี้หล่นจากไหนมา
อ่ะพี่คม
หืม
กดเครื่องคิดเลข
อยากจะปลูกเท่าไหร่
นะเธอกดนะ
ร้อยเนี่ย
อีเหนาชมพูคิดถูกจะตาย เดี๋ยวหนูบวกเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเครื่องคิดเลขนี้ก็แปลกค่ะ กระถาง หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้ากระถางหนึ่งพันหนูคิดหนึ่งพันเลยนะ
นะ
บวก อันนี้สามร้อย บวก แปดร้อย บวกแปดร้อย บวกตัวนี้สองร้อยนะ ตัวนี้อันไหน
แค่ต้นเข้าพรรษานะ
อืมสองร้อย พี่เอาไปแยกขายเลยโอ้ยหมากับคนกวน
โอ้
รู้ว่าไปตั้งอยู่นี่แหละกว่าจะมีเวลาแยกทำงานด้วย
อืม
ครับผม
ทำงานอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
วันนี้วันหยุดไงก็เลยได้ตระเวนหาซื้อต้นไม้อยู่
อันไหนอันไหนคิด
ฮะ
แต่พรุ่งนี้ต้องไปฉีดวัคซีนคนไข้แล้ว
อันไหนคิดเงินแล้วแยกออกเลยพี่นะ
วัคซีนโควิด
สอง
ครับผม
สี่
เหนื่อยมากช่วงนี้
สี่ร้อย
กว่าจะหาวันหยุดได้
สี่ร้อย นี่คิดแล้ว อันนี้ก็สี่ อันนี้เจ็ดร้อย
อ่ะก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนฮะพี่เขามายามค่ำเนาะ
พัน
เราก็
อันนี้ห้าร้อยนะพี่
อ่ะ มาขอซื้อต้นไม้นะมาเหมาเลยนะ ขายต้นไม้อยู่
เอ๊ะมีเหรอบ้านมี
อ่ะก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศครับทุกคน
นี่ข้างหลังไม่ออกมาเลย
อ๋อ
มีหลายต้นหลายสิบต้นเนี่ยข้างหลังอ่ะ
พี่ขายเท่าไหร่บ้างไหม
เก้าร้อยเก้าสิบ
หนูขายให้คนที่มาเอาของหนูเจ็ดร้อยบาท
ใช่
นี่เจ็ดเจ็ดร้อยบาทนี่ต้นไหน
ไหน
มีหัวด้วยนะ
อ๋อ เออแล้วก็ขายถูก
โอ้โหขายไม่ได้พี่ขายไป
ไหนถ้าจะขายเท่าไหร่ห้าร้อยเหรอ
โอ้ยขายเดี๋ยวเนาะ เจ้ากระจาย
ไหนขายอ๋อกองนู้นเหรอ ขายตอนไหนไอ้ขายขายขายกองนู้นน่ะเหรอ
ไม่รู้ได้ค่าดินค่าปุ๋ยหรือเปล่านะฮะ
ยังไม่ขายเลย ผ่าก่อน
ถ้ากระถางถ้ากระเถางเดี๋ยวโอ้ซื้อมาเต็มเลย
เขาป่าไป
หนูว่าขายหนู
มีอะไรขายอีกอะ มีอะไรขายอีกไหม
อย่างนั้นอันนี้คืออะไร
หนูลืมชื่อพญาพันวังคิดเอาละพญาพันวัง
ขายมั้ย
พญาพันวังโอ้ไม่ขาย
ต้นเดียวเอง
ความรูปหล่อ
อ่ะเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ห้าเก้า
ห้าพันเก้า
เปิดรถเลย
เดินออกยากหน่อยนะบ้านหนูหลังเล็ก
ก็ เออ ก็โละต้นไม้ออกเสร็จจะได้แบบโล่งๆฮะ
เดี๋ยว ถามถามทีเวสตัวนี้ต้นอันนี้อะไรนะ
บนไอไก่ฝรั่ง
อ๋อ
ไม่ขายอีกแหละ
ไก่ฝรั่งไง
ต้นเดียวอ่ะมีต้นเดียว
ไก่ฝรั่งแพงพี่
มันมีต้นเดียว
พี่ไปหาซื้อเลยไม่มี <laughs> เขาไม่ขาย
เออก็ยังสะสมไก่อยู่อ่ะเออ
เขาไม่ค่อยปล่อยเขาไม่ค่อยปล่อยพี่ไก่อ่ะ พี่ทอนมีทอนไหมอ่ะ
ตัวไหนอะ
พอตั้งหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทหนึ่ง
พี่พี่เออพี่โอนเข้าบัญชีก็ก็ได้นะพอหนึ่งร้อยเหรอ
ไก่ฝรั่งห้าร้อยได้ไหม
ทอนหนึ่งร้อยอ่ะ
ไก่ฝรั่งห้าร้อยได้ไหม
โอ้ไก่ฝรั่งมันไม่ขายมันไม่ได้ราคานี้เลยพี่
ขายมาเถอะเดี๋ยวสะสมไก่ฝรั่ง
ขายไม่ได้ราคาห้าร้อยก็ไม่ได้
เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อนครับพี่ค่อยค่อยค่อยว่ากันเดี๋ยวเอามาเพาะพันธุ์ก่อน
เอาเบอร์มาแล้วก็เบอร์ไปมีเมื่อไหร่ก็โทรไป
ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์เบอร์หนู
ไม่ได้มีอะไรแปลกๆตอนนี้แวะไปหาที่อื่นมาได้ไหม
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าเลยนะ
มีไหม
หนูกำลังจะไปเอาอยู่ห้าศูนย์
ที่ไหน
ห้าห้าศูนย์
ตอนไหน
สามเจ็ดศูนย์เก้า รอพี่เขาเอารถกระบะมาเพราะมันรับชื่อลูกหมีจ้ะ
ชื่ออะไร หมีเหรอ
หมีจ้ะ
อ๋อกำลังจะเอาต้นไม้ถ้ามีก็โทรไปหาป้าศรีเลยขอเบอร์อ่า
ใช่ เบอร์เบอร์
เอาเบอร์ป้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไปฮะอ่ะได้แหละศูนย์เก้าเจ็ด
คือ
สองสี่สอง สามห้าหนึ่งเก้า ไปเที่ยวที่ร้านดีกว่าแวะไปดู
อยู่แถวไหนครับพี่
นี่ไงเรือประจอไปนิดเดียว
เรือประจอนี่ใช่ไหม
เออตรงโค้ง
เมื่อวันพวกนั้นหนูก็ขายพวกอโกนิมาไป
ใกล้ๆ มุมโค้งนะ
เอาโกนิ
กระถางละสี่สิบบาท
เออโกนิมาถูกตอนนี้เยอะแยะที่บ้านที่ร้านโกนิมาลงไม่บานเลย
นะ
เออมีเป็นสิบยี่สิบชนิดเลยโกนิมา
พี่แบบนี้พี่ไม่สนใจอ่ะ
อะไรอ่ะ
เลมอนลายเนี่ยแพงนะตอนนี้ของขึ้นเลยนะ
ไหนตัวไหน
ตัวเนี้ยแหละ คนจองไหลหนูเต็มเลย
เท่าไหร่เนี่ยเลมอนลาย
ตัวนี้มันแม่พันธุ์ก็ขายเจ็ดพันเจ็ดพันห้าแต่ว่าลูกมันนี่ไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแต่ว่าอันนี้เขาเอาแล้วนะหนูก็เลยให้พี่ดูเฉยๆอันนี้คือสามร้อยบาท สามร้อยบาท
อืมอืม
นี่คือไหลมัน อันนี้คือ
อืม
อันนี้ก็คือจองแล้วเหมือนกันเนี่ย
อืม
ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอมันรอมันติดก่อน
อืมอืม ไม้ด่างที่บ้านเยอะมีเป็นสิบยี่สิบชนิดเลยไม้ด่าง
อืม
เยอะมาก
เดี๋ยวหนูเข้าไปชม
ลูกค้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าจะมาตามเพจมามาตามเพจกันนะ
ครับ
วันธรรมดาก็มีมีมีมาเรื่อยๆ ต้นหลักหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
รัตนสินพี่มีเหรอพี่มีรัตน
มีแล้วมีแล้ว
ของพี่เท่าไหร่ของพี่
รัตนสินขายกี่พันนะทูนที่ร้านพันสะสะกี่พันนะ
สามพัน
สามพัน
ต้นใหญ่แค่ไหน
ต้นเท่านี้เลย
เท่านี้แหละ
สามพันด่างเยอะไหมแดงแบบนี้ไหม
นะ
แดงอย่างนี้แหละ
ออกชมพูชมพูเข้มอยู่นะ
แต่ของหนูพอเปลี่ยนดินแล้วมันเป็นแบบนี้
มันออกเขียว
มันแดงนิด
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ด่าง
นี่บีบมะนาวนี่ทั้งมะนาวทั้งใบมะขามเลยแหละ
หนูใส่ใบมะขามอย่างเดียว
อืม
มะนาวด้วย
อันนี้แต่ว่าอันนี้มันด่างอยู่แล้วเพราะมันสวยอยู่แล้ว
อันนี้เท่าไหร่นะ
ยังไม่ปล่อยพี่ตัวเนี้ยเพราะว่า
เอาที่ร้านมีอยู่ที่ร้านมีสองพันเจ็ดกับสามพันห้า
ของพี่ต้นเท่าไหร่ต้นเล็กอะสิ เป็นสายฟ้าใบแดง
ไม่เล็กนะ ใหญ่โตมโหฬารเลยอ่ะสามพันห้าเนี่ย
เลยต้นไม้เขาไม่ร่อน
เหลือเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะลูกค้ามา
อะไร มาจะจะกลับแล้ว
ลูกลูกค้ามาเอากันไปหมดแล้วเหลืออยู่ต้นหรือสองต้นไม่รู้อ่ะ
อืม <chuckles>
นี่มีต้นนี้ด้วย
จากกระบะมานี่คิดว่าจะเป็นต้นเล็กนะเนี่ย
เนี่ย อันนี้คือ
โอ้ต้นใบใหญ่เนาะ
เออใหญ่ต้นนี้ใหญ่
เนี่ยจะเป็นกระบะมา
ฮะ
จะถอดใจแล้วเนี่ย
ครับ
ที่ร้านเดี๋ยวก่อน
ขับรถเงินเงินเนี่ยอยู่แน่นอน
ถ่ายแล้วก็ลบเพราะว่ามันเยอะมันเต็มไปหมด
อืมปลูกไว้เออเอาไว้เยอะเป็นร้าน
ที่ร้านงานที่ลงลงเพจคนคนขอดู
ครับผม
อันนี้เป็นพวกไม้ด่างพวกไม้ด่างพวกนี้ที่ร้านเยอะ
อืม ครับผม
แต่ผมไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรเลย
เนี่ยเป็นไม้ด่างพวกเนี้ยเอาโบ้พวกอะไรเงี้ยเนี่ย
เอาต้นกล้วยด่างไหม
มิ้นท์พวกเนี้ย
นี่ไงต้นกล้วยด่าง
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็กระโดด
เยอะ
นี่แบบ
ที่ร้านจะ เน้นไม้ด่างตอนนี้
ไอ้โย
อ๋อ
คนเล่นไม้ด่างกัน
ด่างเนี่ยโยเหรอ
ใช่ครับไม่นานคนเล่นเยอะตัวนี้ฮะ
จ้ะ
พี่เอาแบ็คโคล่อไหม
นี่ก็เนี่ยโพสต์ขายทาง
ฮะ
บอลดำแบ็คโคล่อ
ทางทางเพจทางเฟซก็มีคนมาซื้อเยอะอยู่
ลูกนะ ลูกไม่เอาไปขายพอแล้ว
อะไรนะ
แม่เขาไปขายพี่หนูเพิ่งซื้อมา
อะไรนะ
สองพันไปแล้ว
อะไรอ่ะ
แบ็คโคล่อบอลดำแบ็คโคล่อ
อ๋อ
สวยมาก
เหรอ
ตอนนี้ราคาเขาสูงตอนนี้ราคาเขาแรงแรง
อ๋อ บางทีสวยมากทีละตามไม่ไหวเนาะ วันนี้ก็ไปเอาไม้มาหมดไปหลายตังค์ไปเอาที่ข้างบนมา
กำลังขึ้นนะฮะ
พี่เขาเก็บเงินให้เรายัง
อ่าอยู่กับเราแล้ว เนี่ยฮะ ร้านต้นไม้มารับซื้อถึงบ้านเลยเนาะ
ขึ้น วันนี้
ของพี่ไม่เอาเหรอของพี่
เขาของที่บ้านบานเลย ไปเอาไปซื้อตามบ้านมาถูก ตามบ้านที่เขาขายขายขายต้นละร้อยร้อยสองร้อยต้นตอใหญ่ๆใหญ่เราก็มาแยก เยอะโอ้โหแม่อยู่ทุกบ้านเลยเข้าไปทุกบ้านเรียกได้ทุกบ้านเลยอ่ะ
ของผมก็มีเยอะ
เออพวกผมว่าเป็นไม้สวยนะ เมื่อวานเมื่อวานเข้าไปพอดีไปส่งยาคนไข้ตามบ้าน
ไอ้สดนะ
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่เป็นยังไงสบายดีนะครับ
ส่งยาตามบ้านแล้วก็เจอก็เรียกว่า
ก็ลง ด้วย
ไปหาความดันไข้โรงพยาบาล
อ่ะนี่แหละครับ
ก็เรียก
นะ มายามค่ำเนาะพี่เขาเพิ่งเลิกงานเห็นว่างั้นเนาะก็เลยมา อันนี้นะก็คือมาแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะครับเพราะว่าเห็นบอกปากต่อปากนะพอดีเพื่อนร่วมงานของพี่เขา เห็นต้นไม้ที่บ้านแอดเยอะนะเลยมาส่องดูนะครับ นี่ก็เลยพากันมาเหมาเลย
อืมอยู่หน้าเนี่ยกระดาษเขียนไว้
นะ
เจอหมดเลยเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนี้เราขับรถไป
พวกพี่มีฐานไอมีอะไรข้ออยู่เนี่ย พี่ความช่วยพยก
ได้
คนเดียวได้ ตอนนั้นลูกค้าที่มาซื้อหนูเขาก็เอาผักมาใส่เอง โอ้โหตั้งใจว่าจะเอาลังมาจากแถวน้ำตก โอ้โหขายจน ใน
ไอ้ต้นเล็กๆสีใส่ตะกร้านี่
โอ้ยมาเอง
อ๋อนี่ไงตะกร้ามา
ตะกร้ามาใส่ เอาไปให้ฉันใส่ตะกร้า เอาตะกร้าที่ไหน มีไม้มาใหม่โทรหานะ
ครับ
แต่บอลดำกำลังเคาะพี่ข้างล่างนี่
บอลดำ
ใช่บอลดำข้างนอกเดี๋ยวพี่ชอบ
บอลดำ
บอลดำกำลังเป็นราคาตอนนี้
บอลดำ
ต้นละแหน่
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดค่ำคืนนี้ครับทุกคน
ไอ้นี่อยู่นะไอ้ไอ้สั่งหัวมาอยู่
นะครับถ่ายบรรยากาศให้คนได้ชมกันครับขอบ
ไม่ ผมสั่งหัวมาแล้ว
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
หัวไหม
นี่บอลดำก็ดี
ภาพอาจจะไม่สวยนะเพราะว่ามากลางคืนเนาะ